อย่างที่ผมได้เคยสัญญากันเอาไว้นะว่าถ้าช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้นะมีผู้ติดตามถึง หมื่น Subscribe เป็นที่เรียบร้อยเมื่อไหร่นะครับผมจะมอบของรางวัลให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับซึ่งของรางวัลที่ผมตั้งใจจะมอบให้ต้องบอกเลยนะว่าหลายต่อหลายคนคุณอยากจะทำให้ชีวิตของคุณนะมีการเงินที่ดีขึ้นนะคุณอยากจะทำให้การเงินของคุณมันสตรองขึ้นปลดหนี้ได้นะพาตัวเองไปสู่คำว่าอิสรภาพทางการเงิน ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าผมเคยทำโปรแกรมลักษณะที่กำลังพูดถึงอยู่ตรงนี้นะครับให้กับลูกศิษย์ของผมหลายต่อหลายคนมาเยอะแล้วพอสมควรนะแต่เงื่อนไขคือถ้าวันนี้เนี่ยคุณอยากจะปลดหนี้ได้ คุณอยากจะมีการเงินที่แข็งแรงขึ้น คุณอยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน คุณจำเป็นครับที่ต้องเอาคำแนะนำของผมเอาไปลงมือทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆพูดง่ายๆครับห้ามดื้อห้ามเถียงห้ามซนห้ามเหยียบเบรกโดยเด็ดขาดนะครับและผมบอกเลยนะครับมันจะทำให้คุณครับไปถึงผลลัพธ์ได้อย่างแน่นอน เพราะล่าสุดนะครับก็มีคนที่เขาเข้ามาในคลาสลักษณะแบบนี้ของผมนะครับระยะเวลาเพียงแค่สองเดือนเท่านั้นนะครับเขาเกือบจะไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับบางคนเนี่ยเพิ่งรู้จักกับผมยังไม่ถึงสองปีเลยนะครับตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเริ่มต้นจากศูนย์ด้วยเช่นเดียวกันการเงินของเขาก็แบบว่าค่อยๆทำให้มันสตรองขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันเนี่ยเกือบสองปีที่ผ่านมานะครับเป้าหมายของเขาในเรื่องของการมีอิสรภาพทางการเงินเขาสำเร็จไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วและล่าสุดนะครับมีคนที่เรียกได้ว่าการเงินของเขาเนี่ยติดลบนะครับเดือนละเฉียดแสนกันก็มีนะครับแต่เรารู้จักกันเพียงแค่หนึ่งปีก็มีนะครับเขาสามารถพาตัวเองไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้แล้วด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณอยากได้สิ่งสิ่งนี้อย่างที่บอกครับผมจะให้เป็นของรางวัลสำหรับช่องทาง YouTube ตรงนี้โดยโปรแกรมที่ผมจะพูดถึงตรงนี้นะครับชื่อโปรแกรมคือรอดหรือร่วงรู้กันได้เลยนะครับโดยโปรแกรมนี้ผมบอกเลยนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาฟรีเลยนะครับย้ำนะครับว่าเข้ามาฟรีซึ่งผมจะถือว่าผมจะให้เป็นของรางวัลสำหรับชาวสมาชิกในช่องทาง YouTube ตรงนี้นะครับโดยโปรแกรมที่ผมพูดถึงรอดหรือร่วงที่ว่านี้นะครับผมจะทำให้กับคุณนะครับในช่วงสิ้นเดือนมกราคมนั่นเองแล้วเราจะทำโปรแกรมนี้กันครับหนึ่งเดือนเต็มๆย้ำว่าฟรีนะครับโดยผมจะปิดรับสมัครโปรแกรมนี้นะครับภายในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับใครที่คุณสนใจนะครับสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์แอดที่ผมแปะเอาไว้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่ารอดหรือร่วงนะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวแอดมินจะพาคุณเข้ากลุ่มนะครับโดยสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับคือส่งหลักฐานในการติดตามช่อง YouTube Ball Happiness Investor ตรงนี้ครับให้กับทางแอดมินนะครับแอดมินถึงจะพาคุณเข้ากลุ่มกันต่อไปนะครับผมและผมบอกเลยนะครับถ้าคุณตั้งใจทำแบบที่ไม่ดื้อไม่ซนไม่เหยียบเบรกชีวิตของคุณในด้านการเงินจะดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับก็ไว้เจอกันนะครับผม